ครับหยอดเลยพี่
ฮะยอดเลยเหรอ
หยอดเลยครับ
ยอดเลยนะ
โอเค
นี่ถ่ายภาพนิ่ง
<laughs> เดี๋ยวแคปภาพมาก็ได้
อันนี้เราไปไหนเราจะไปไหน
พี่ครับ ไปอำเภอนครพนมครับ
โอ้ยบ้านแพงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอำเภอบ้านแพง
จังหวัดนครพนม
ตำบลหนองแวงไม่รู้ว่าบ้านน้องไหนนะ
อ๋อ
ไม่ทักเฟซไปแล้วแต่น้องยังไม่ตอบเลย
อ๋อ
นี้ไปช่วยบ้านไฟไหม้นะครับ อันนี้ออกมติชนด้วย
ไปอีกพรุ่งนี้ก็จะมาอีกจะมาทุกวัน
พี่จะไปด้วยไหมถึงวัน
แล้วพี่จะตอบอีกทีนึง
โอเคครับ
โอเคครับ
มาดูรถพี่หนุ่ม
อ๋อ
ในยามค่ำคืนนะครับ โอ้โหพี่เปลี่ยนกล่องใช่ไหมเนี่ย
กล้องยังไม่เปลี่ยน
กล่องเดิมเนาะ
เดินเบาเกินไป
โอ้ โอเค ปลายท่ออันใหม่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยว LS มาจากไหน โอ้ไฟออกด้วยโอ้โห เอ้า เฮ้ยพี่เปลี่ยนกล่องแน่นอน
กล่องยังไม่เปลี่ยนกล่องเดิม
โอ้ ทำได้ไงทำไม่เป็น
เดินเบา
อ๋อ ไม่ออกแล้ว
เอาอีก
ไม่ออกแล้ว
ต้องรอรอบ
ว่าจะเสียงท่อพอดีนะพี่เดี๋ยวตัดรอบครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ได้เลย
โชว์ไฟแล้วโชว์ไฟ
โชว์ไฟโชว์ไฟ
นั่นแหละ อย่าไปส่องเยอะไฟขาดอายเขา
ชอบใครชอบมันพี่ แต่ก่อนมันก็ติดไฟเหมือนกันแหละ
แล้วจอดอะไร
สแมัชคันเก่าอะ วัดโวใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
สองอันเลย
รถสนุก
โอเค ครับ
โอเคครับ
สาธุครับพี่
ครับผม
ครับ
เราจะมาเที่ยวใส่ทุกวัน
โอเคครับ
แต่วัน17แล้วพี่ให้คำตอบผมจะไปด้วยแต่ไอ้แคปมันก็อยากไปอยู่
ครับ <laughs>
<laughs> มันอยากไปทริปสักครั้งมันไม่เคยไป
พี่อัดออกไปให้ฟังหน่อยนะ เดี๋ยวไม่จะอัดคลิป
เอาเหรอ
เอาเลยครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ พี่หนุ่มก็มาบริจาคช่วยนะครับ วันที่ 18 เจอกันนะครับ ถ้าใครจะไป ตำบลหนองแวงนะครับอำเภอบ้านแพง ไปช่วยเหลือบ้าน น้องไฟไหม้นะครับ บ้านน้อง น้องทางบึงกาฬ ชวนให้ทำนะครับ นี่ผมก็เป็นคนประสานงาน โอเค ประมาณนี้นะครับ